วันนี้มีเมนูปอดปอดมาทำกันนะครับ ผมจะทำนึ่งปอดนะครับ ล้างแล้วก็หั่นให้เป็นท่อน ล้างด้วยเกลือ สักสองสามน้ำนะครับ ให้สะอาดสักสามน้ำก็ได้ หลังจากนั้นพักน้ำให้แห้ง ก็เตรียมจะหมักเครื่องนะครับ เครื่องหมักเครื่องแกงก็มีประมาณนี้ครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด เอาไว้หมักเพื่อลดกลิ่นคาว ส่วนผสมทุกอย่างก็ดังในรูปเลยครับ ใส่ขมิ้นแล้วก็มาโขลกกับตะไคร้ เราจะเอาไปหมักกับปอดของเรานะครับ ใส่ลงไปคลุกเคล้าด้วยมือเลยครับ คลุกเคล้าเข้าไป เอาให้ทั่วนะครับ จะได้ลดกลิ่นคาวแล้วก็เพิ่มความหอมของปอดของเรา ซื้อมาแค่ห้าสิบบาทนะครับเนี่ย ได้เยอะมากเลย คลุกเคล้าเข้าไปครับจากนั้นก็ปรุงด้วยรสดี แล้วก็ชูรส เกลือ นิดหน่อยคลุกเคล้ากัน มือเปล่านะครับ ขยุมไปเลย ทำเองกินเองครับ ทำกินแบบง่ายๆครับ ขยำขยำเข้าไป ระหว่างรอนะครับผักชีฝรั่งนะครับ ล้างให้สะอาด แล้วก็หั่นหั่นหั่น เราจะเอาคลุกเคล้ากับปอดของเรา พอหั่นเสร็จก็มาคลุกเคล้าได้เลยนะครับ มันจะเพิ่มความหอมขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ เราจะทำแบบไหนก็ได้แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ผมจะหมักสูตรแบบนี้ พอหมักเสร็จก็เอาใส่หม้อ แล้วก็ไปต้มได้เลยครับ เราใช้หม้อหุงข้าวนะครับต้มไปเลย ระหว่างนั้นก็มาโขลกข่านะครับ เราจะทำน้ำพริกข่า นี่นะครับ ตัดภาพมาก็ตอนมันเดือดแล้วนะครับ น้ำพริกข่าของเราก็ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พลิกพลิกกลับด้านนะ เราจะไม่ใส่น้ำนะครับ ให้น้ำที่มันซึมออกมาจากปอดให้มันตุ๋นกันเองนะครับ จะได้ลดกลิ่นคาวไปด้วย ไอ้น้ำมันจะระเหยกลิ่นคาวออกนะครับ อันนี้ก็น้ำพริกข่าครับ ที่ตะกี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูมาตัดภาพทีหลังนะครับ ปรุงไม่มีอะไรครับ เกลือชูรส โขกโขกโขกเข้าไป โขกพอหยาบๆก็ได้นะครับ ใส่หอม กระเทียมไปสักสองเม็ด โขกมาก็ประมาณนี้นะครับ ใส่ข้าวคั่วหน่อยนึง เพิ่มความหอม สูตรนี้ผมจะใส่ดีเลยนะครับ เพิ่มความขม จะเป็นน้ำพริกข่าแบบ หอมข้าวคั่วแล้วก็ขมครับ ระหว่างรอดูนกดูไม้ไปครับ นี่นะครับ ก็ได้ดีมาจากตลาด ดีวัวนะครับ ไม่รู้วัวอะไรนะครับ ซื้อมายี่สิบบาทก็ ใส่ลงไป พลิกพลิกนะครับ เริ่มนะครับ เริ่มระเหยนะครับ ไอน้ำ ไอที่มาจากปอด เพราะว่าเราไม่ได้ใส่น้ำนะครับ ปล่อยให้มันตุ๋นกันเองนะครับ ใช้หม้อหุงข้าวมันจะเปื่อย ไวนะครับ เปิดดูเป็นระยะระยะครับ มันสุกง่ายอยู่แล้วครับ แต่ว่าถ้าจะให้มันเปื่อยต้อง ตุ๋นนานๆหน่อย ชิ้นประมาณนี้นะครับ ตะกี้เท่าฝ่ามือนะครับ ก็จะเหลือประมาณนี้ มันหดลงไป นี่ครับ เป็นกับแก้มหรือว่า กับข้าวก็ได้นะครับ ห้าสิบบาทเลย อืม เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ตะกี้ผมยังไม่ได้ปรุงเครื่องปรุงเนาะ ก็ใส่ดีลงไปตามที่บอกนะครับ อันนี้ลองมาเทสดูก่อน ชิมสักหน่อยนึง ดูมันเปื่อยหรือยัง น้ำพริกข่า แต่ว่าเพิ่มความขมนะครับ ก็ลองจิ้มจิ้มดู ทำเองกินเองครับ แตงกวาครับ เครื่องเคียง ไม่ถูกใจก็น้ำพริก สามรสไปอีกรอบหนึ่งก็ได้อะ จะได้มีสองน้ำจิ้มไปเลย ตุ๋นไปเรื่อยๆครับตอนนี้ เอาให้เปื่อยครับยิ่งตุ๋นนานยิ่งเปื่อยยิ่งอร่อยนะครับ สังเกตว่าน้ำเริ่มแห้งละ ถ้ามันยังไม่เปื่อยเราก็เติมน้ำไปได้นะครับ ให้มันเปื่อย ความหอมมันอยู่ในนั้นอยู่แล้วครับ ความคาวนี่ระเหยไปกับไอหมดแล้วครับ เทสรอบต่อไป มันขาดตัวหนึ่งนะครับ ถ้าขาดตัวนี้มันไม่แซ่บครับ ถ้าจัดตัวนี้ไปแซ่บแน่นอน ก็จะ ประมาณนี้นะครับ เมนู ปอด ต้ม น้ำพริกสามรส